ไอ้เดมไปเปิดประตูสอนอดิ กูเป็นเล่นรถตำรวจก็ดิฟมาแล้ว
เย้ เอาวะเอาเรื่องวะ
รถตำรวจดิฟดีกว่าด้วยซ้ำ
ใช่
ไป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 
เข้าเวรเข้าเวร
เขาเราเราจะจับ เราจะจับโจรโจรด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเรามีอย่างไม่หยุดยั้ง
ต้องกลับเข้าห้องไปเองนั่นก่อนปะ
นี่
เออ
ไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อก่อนก็ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม เอามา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 มา เอามากูกดปีกกูกดกูกดออกเวร เสื้อเปลี่ยนเปลี่ยนกันเถอะยกเว้นกูขี้เกียจ มีร้อยมีร้อยโลขาย เข้าวอลด้วยเข้าวอลด้วย ร้อยโลร้อยโลขายอยู่หลายพันอยู่ เปิดได้คันเดียวในประเทศอ่ะ คันเดียวในประเทศอ่ะเปิดได้อ่ะ
โอ้
พัน
ย
ห้าร้อยลูกอ่ะ <laughs> ได้คันเดียวอ่ะ
เหมือนสัตว์อะ
คือแบบยังไงคนเล่นใหม่คนเล่นใหม่เล่นไม่เคยเล่นเมืองอื่นมาเล่นเมืองเนี้ยเขาก็คงตะโกนด่ามึงปิดไมค์หน่อยฮัลโหล
จริง
มึงปิดโคตรโคตรอ่ะ
ไม่มีเคสเข้าบ้างหรอ มีแค่ผมคนเดียวไม่ได้
เออมีแค่มึงคนเดียวนะ เนี่ยเนี่ย ยังปากดึงท้องตำรวจเลยนะ เงินเดือนเงินเงินเด้งทีละเงินเด้งทีละร้อยสองร้อย
รีบจบก่อนที่ตำรวจจะมาเยอะกว่านี้ เตรียมตัวนะไปทางไปทางตึกแดงอ่ะ
ถือว่าต่อให้ เคลียร์เข้าหรอวะ
ยัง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  มันมาแถวทางตึกแดงเนี่ยแหละ
ตึกแดง
ดูดูดูมันต้องไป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 เยอะแค่จอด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 ดูไว้
อยู่แถวๆ
แล้ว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 เหรอไม่ทางตึกแดงอ่ะ
ไม่รู้
หน้ามันอยู่หน้าหน้ามันอยู่หน้ากูเนี่ย
ใช่เหรอ
เออหน้ากระดาษกูเนี่ย
มันกลับไปได้ไงวะน้า
ขี่รถดีๆทำไมรถทำไมรถมันเองสภาพดีมาทำมาโชว์ไปอ่ะ
เกิดเอาฮามาโชคมา
ขออนุญาตตรวจเช็คคำมาโชว์
อยู่ตรงนู้นเฉย
จบ อืดอะ
ล็อกล็อกเหรอสัตว์ปูนหนึ่งถุงเหรียญในความซวยหนึ่ง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแค่นี้ไปมาแล้วแค่รู้พอ ไปไกลที่นี่ไปไกลมาก
ถูกคิดผิดหรือเอาคันนี้มาไล่
ถูก
ช้าช้า
ช้าช้าอืดแต่แต่ถือว่าเป็นการเราไปในตัว
หืม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอันนั้นคือฟูทุกอย่างแล้วนะ
อย่างน้อยมันก็แต่งเทอร์โบได้เออคิดในแง่ดี
ไม่ไปไกลจังวะ
ดีถ้าถ้าตำรวจทั้งสอนอใช้รถนี้โจรจะร้องอีกไหม
เออดิดิมึงคิดคิดคิดมึงคิดคิดว่านะว่าดีแค่ไหนแล้วที่กูไม่ได้เอาเบนซ์กับคาเมโลมา
จริง
เอามาก็รู้เรื่องอะไรยังวิ่งสองห้าสองเจ็ดอ่ะแล้วอย่างโกงโอ้ตำรวจหลายคนนะตำรวจใหม่อย่างเงี้ยไม่ทันไม่ไม่ไม่
สี่สี่เจ็ดไอเวนเอ้ย
โอเคไป
ไม่ยากไม่ยาก
ยากไม่ยากไม่ไกลมาก
นอกจากมันจะหนีขึ้นเขา
เลยเลยเลยตอนนี้ฐานะคามูโคตรหนัก อยู่ในหมู่บ้านอ่ะ
เจอละเจอละตามอยู่
ช่วยช่วยช่วยเอาแม่งเอาแม่ง
เข้าไปในหมู่บ้านอ่ะไปตามถนนเลยดักดักไป
แตกวะ
เอ้ยอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านหลังหมู่บ้านเนี้ยหน้าผมอะสี่สี่หนึ่งอะประมาณนั้นอะผมได้ยินเสียงเจอละเจอละมันแอบอยู่ให้มันได้เล่นหน่อยจะทดสอบไล่ดู
เออตายเออชนตำรวจ
แต่งยัง
ไม่ไม่
ใครไล่มานำหน้าผมหน่อยโอ้โห
ยางแตกวะหรือไม่
แตกแตกแตกน่าจะแตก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 
โอ้คุณตำรวจบัฟมากคุณตำรวจบัฟ
เขาไอ้นี่เบี่ยงมาชนผมปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อนงั้นเขาก็ไม่น่ารอดอ่ะ
ปล่อยไม่ปล่อยปล่อยไม่รอดอยู่แล้ว
เหมือนแตกสองยางมั้งผมยิงได้สองยางปะอีอีข้างอ่ะผมไม่มั่นใจ
ล้อหลัง
พามุย
กูไม่โดน
อุ้ยเชี่ยเอ้ย
แตก
แตก
แตกเรียบร้อย
ปิวไปแล้ว
ขออนุญาตเปลี่ยนรถครับไม่ไหวละ
เลย ไม่คาดเข็มขัดเหรอเราอ่ะ
ลงไปอยู่ข้างล่างเฉย
ไม่คาดเข็มขัดเหรอเราอ่ะ <laughs> ลืมคาดเข็มขัด ลงมามึงก็เกมฮัลโหล
เขาไม่ได้คาดเบลต์ หมอมาพอดีหมอมาพอดี
หมอมาแล้ว
หมอมาสักทีโอ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยว
อะไรอะไร
เมื่อกี้เหมือนลืม เมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนมีคนสูญหาย
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนเหมือนมีคนสูญหาย
สั่งงั้น
ไม่ได้คาด belt
ฮะ
เขาไม่ได้คาด belt เนี่ย
กูอุ้มเขาไว้ไป
อ๋อ
เก้ายกเลิก ค่อยๆนะ รถรถรถหว่าแรงเลย
มันแรงเกิน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ที่ผมสังเกตคือเขาไม่ชอบขับรถหนีนะ
อืม ชอบแอบ
เขาจะแอบอย่างเดียวอ่ะ อันนี้ยังมีโอกาสอยู่ถ้าผมพลาดอ่ะ
เดี๋ยวทุกคน ไอดีมันพลาดบ่อยไอดีมันชอบรถคว่ำ
เออใช่
เฮ้ยมอไซค์กู
ปัญ ปัญหาหลัก
เออสู้ไม่ได้ใช่ปะ ไม่ไม่อิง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 คุมไม่อยู่เว้ยอิงคุมแล้วอิงคว่ำไง เออถ้าอิงยิงอ่ะอิงแม่นอยู่อิงแม่นมากแต่อิงขับรถกากไป เนี่ยเป็นโหลดเป็นโหลดสูงดิ
เตรียมตัวเลยตอนนี้มะม่วงกับ
จะไปจบเปล่า
รักไปด้วยกันระวังมันจะจบกัน
โอเค
เอาตึกแดงตึกก่อสร้างให้ผมหน่อยไหมได้ไหมเขตนะเดี๋ยวผมจะไป แถว ไกลๆที่รักมันเคยไป
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมาเลยมาเลยมาตรงผมเลยด่วน
รับทราบ
ๆผมได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวคอยดักทางเหินให้ผมแค่นั้นพอ
ได้ได้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคดักนะดักไว้นะ
โอเครับทราบ มาแล้ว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 
ไล่ก่อนไล่ก่อนผมกำลังกลับไป
สวัสดีครับ
ไปครับ ให้หลุดนะ พยายามค่อยๆขับ ไปถึงก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ก็ได้ คอยตอดเขาไปเรื่อยๆพอ
อือฮึ
ไอ้รถเราได้เปรียบอยู่แล้วถ้าเราไม่ชน รถเขาขับไปแล้ว เดี๋ยวผมพยายามยิงล้อให้ เดี๋ยวเขาชนเอง ไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปนู่นไปฝั่งนู้น
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
เออ ลองแยกกัน
อ่าคันคันเมื่อกี้แม่งมา มันมาดักเราทำไมอ่ะ
อืม
เขาเป็นประชาชนใหม่ คันเมื่อกี้
แยกกันดู
ปิดวอลเลยปิดไซเรนเลยปิดไปก่อน ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
โอเค
เอาไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
แม่งโอ้โหคล้ายกัน